สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมาหน่อย ออกเดินหน่อย ไม่รู้จะลื่นไหม ออกเดินหน่อย ออกเดินหน่อย อุ้ย ดู วันนี้หิมะไม่ตกนะคะ วันนี้หิมะไม่ตก เดี๋ยวดูไปตรงนู้นก่อน วันนี้หิมะไม่ตก แต่ก็หิมะละลาย เนี่ย ทำให้ลื่นได้นะคะเนี่ย เดี๋ยวจะออกไป อย่างนี้ค่ะ นี่เขาจะเอากรวดมาโรย แค่วันเดียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หนาวอีกค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นั่นอีก แต่วันนี้มันก็ติดลบอยู่แล้ว โอ้ยใครเอาหมามาถ่ายตรงนั้น น่ากลัวจัง ใครว่าเขาแย่ง นี่ค่ะ แต่ไม่เดินไปด้านหน้านะคะ จะเดินไปด้านหลัง นี่ค่ะ ดูนะคะ ตรงนี้ยังมีหิมะอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่า อากาศมันเย็นมันติดลบ ก็จะ นี่เห็นไหมคะ เขาต้องหินเยอะแยะเลยนะคะ ก็เอามาโรยไม่รู้จะกี่รอบเป็นกี่รอบ เพราะมันตก เดี๋ยวมันก็ตก เดี๋ยวมันก็ตกอีกค่ะ เดือนมีนา นู่นถึงเดือนเมษา เดือนเมษาก็ยังตกอยู่ ค่ะ เดือนเมษาก็ยังตกอยู่ นี่เดือนมีนาต้นเดือนมีนา ก็หิมะก็วันนี้หิมะละลาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปักกะแหนนปักกะแหนนก็คือแบบ เย็นจัดอะติดลบมาก แล้วทีนี้พวกเขาก็จะไปเจาะหิมะหาปลากัน เดี๋ยวค่ะ จะไปเจาะหิมะหาปลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้านั่นน่ะเดี๋ยวจะลงมาถ่ายตรงแถวนี้ดีกว่า นี่จะลงมาถ่ายแถวนี้ ก็จะลงก็ไม่ได้ลงสักทีตอนนี้กี่โมงแล้ว ไม่ได้นั่นนาฬิกามา อ๋อ อยู่บ้านอยู่แต่บนบ้าน เดินเอียงซ้ายเลย หน้านี้ใครไม่ต้องใส่กระเป๋าหรูนะคะ <laughs> มีแต่เป้ค่ะ มีกระเป๋าหรูยังไงก็ไม่มีใครออกมาโชว์ตอนหน้านี้หน้าหิมะตก มีแต่เป้ เป้ สะพายหลัง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปในนู่น เดี๋ยวไปดูไอ้นั่นหน่อย แล้วก็จะลงไป ซื้อไอ้นั่น นี่ค่ะ ที่ตรงโบสถ์ ที่อยู่บนบ้านมองเห็นนะคะ โบสถ์นี่ค่ะ อยู่บนบ้านมองเห็น เนี่ย ที่หลังคาโบสถ์ที่เห็นอยู่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเดินตรงนี้ ไอ้ตอนที่หิมะเยอะๆก็ไม่ได้มาเดินเนี่ยตรงเนี้ยมันแต่ว่า คือแบบไม่อยากเดินนะกลัวลื่น กลัวลื่น ค่ะ เขาเอาหมามาเดิน อือฮึ ดู นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะสูงเท่าเราแล้วนะ150ก็เกือบแค่คอแล้วนะเนี่ยแค่นี้ กองหิมะ ต้องรอให้มันละลายอีกทีหนึ่งเขาถึงจะแบบว่า จะนั่น เนี่ยค่ะ โอต้า นี่ เดี๋ยวกัน ไปทางนี้ เดินไปทางนี้นี่ เห็นไหมคะ เนี่ย เมื่อ2 วันก่อนที่ไม่ลงมาเห็นปะ เยอะจริงๆ ไม่ใช่เยอะเล่นๆ ไม่ใช่เยอะเล่น อันนี้ต้องเดินดีๆนะคะ ลื่นนะคะเนี่ย บอกเอาไว้ถามว่า มันอยู่ ข้างนอก สบายไหมปลดเกษียณแล้วมันก็สบายดีแต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละ เราเคยทำงานใช่ป่ะล่ะ นี่ดีนะยังมีแบบว่า ของคนกับเจ้านายแต่ตรงนี้มันไม่ใช่เจ้านายเป็นเพื่อนกันแล้วอย่างนี้ไง เขา แบบว่า ไปรับจ็อบพิเศษ ไปรับจ็อบพิเศษกัน ทำตามบ้านนะคะ ทำตามบ้านไปหา ทำตามบ้านก็ได้คนละ2-3 ชั่วโมง ก็เอาก็คนแก่ทำเยอะก็ไม่ได้ นะคะทำแบบว่า เลี่ยงภาษีหน่อย นั่น นี่เห็นไหมคะ น่าทานไหม โลหิ โลหิไปสตา ขนมปังมันฝรั่ง อันนี้ต้องหินมาโรยนะคะเอาหินมาโรย นี่ค่ะ เดินเร็วไม่ได้นู่นดูร้าน น้อง คนร้านคนไทย เขาจะตั้งอยู่ตรงนี้อ๋อตรงนั้นนั่นหมดละ อุตส่าห์เดินที่นี่นะคะเนี่ย หรือจะไปซื้อตรงนี้เอา หาเปลี่ยนที่ซื้อใหม่นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาซื้อดีกว่าเดี๋ยวไปซื้อไปดูซื้อไอ้นั่นก่อน ไปหาซื้อ นี่ ไปหาซื้อ เนี่ยเข้าไปในโซกดไปหาซื้อไอ้ของนั่นก่อน เดี๋ยวไม่รู้มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวให้เขาดูก่อนว่ามีหรือเปล่า อืม เข้าไปข้างใน โอเคนะคะ7 นาทีค่ะขอบคุณมากนะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ